สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้โบก็จะพามาอัปเดตนะคะ ต้นกล้าอายุ 4 วันแล้วนะคะ ซึ่งเราได้เพาะจนถึงวันที่ 4 แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะไม่แดดร้อนมากนะคะ แล้วก็มีฝนเมื่อประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงเย็นแล้วก็มีฝนลงมานิดนึงนะคะ แต่ก็มีแสงแดดอยู่นะคะ ทั้งวันก็มีแสงแดดอยู่ไม่ครึ้มจนเกินไปนะคะ ก่อนอื่นที่จะพาไปดูนะคะ เดี๋ยวโบจะมาอธิบายเรื่องโรงเรือนก่อนนะคะ ในช่วงหน้าฝนเนี่ยเมื่อเช้าโบก็ได้ทำเป็นคลิปสั้นนะคะตอบคุณผู้ชมไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวโบจะมาตอบอีกนะคะว่าในหน้าฝนเนี่ยเราจำเป็นต้องมีโรงเรือน หรือว่าจำเป็นต้องมีสแลนหรือว่าจำเป็นต้องมีพลาสติกมุงไหมนะคะ เพราะว่าหลายท่านที่เพิ่งปลูกก็ยังไม่มีโรงเรือนเลยนะคะเอาอย่างนี้กันแล้วกันนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ถ้าให้คุณผู้ชมเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะคะ ระหว่างสแลนและก็พลาสติกมุงนะคะโบอยากให้คุณผู้ชมเลือกเป็นพลาสติกมุงก่อนนะคะ มาทำเป็นโรงเรือนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนเนี่ยฝนก็จะทำอันตรายกับผักของเราได้นะคะ โดยเฉพาะต้นกล้าเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ เวลาน้ำฝนลงมากระทบเนี่ย มันก็จะเกิดการกระแทกแล้วก็ต้นกล้าก็จะหักได้นะคะ เพราะว่าเขายังอ่อนอยู่นะคะ หรือว่าต้นโตๆเหมือนกันนะคะ ต้นโตๆก็มีปัญหาเหมือนกันอาจจะทำให้เกิดเป็นพวกใบจุดสีเหลืองๆนะคะ อาจจะไม่ใช่เป็นราตากบนะคะ จะเป็นจุดเล็กๆ สีเหลืองๆนะคะ บริเวณใบของผักได้นะคะ แล้วก็อาจจะเกิดเป็นเชื้อราได้ด้วยนะคะ เพราะว่าหน้าฝนมันอับชื้นนะคะ ก็ทำให้เกิดโรงเรือนเขาเรียกว่าอะไร มันอับชื้นนะคะ มันก็เลยเกิดเป็นเชื้อราที่ทำให้ผักของเราเนี่ยเป็นราตากบหรือว่าราใบจุดนั่นเองนะคะสำหรับหน้าฝนเนี่ยถ้าไม่ใส่สแลนเลยได้ไหมนะคะ ถ้าเขาจะพูดเป็นยังไงแบ่งเป็นยังไงนะหน้าฝนก็จะมีแบบถ้าเป็นอาทิตย์คลึ้มเป็นอาทิตย์ทั้งวันแบบนี้เนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าแบบแค่ฝนวันนี้ฝนตกนะคะ แล้วพรุ่งนี้แดดออก วันนี้ฝนตกพรุ่งนี้แดดออกสลับกันไปแบบนี้โบอยากให้คุณผู้ชมมีสแลนไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าพอฝนมาโดนกับผักของเราแล้วนะคะ แล้วพอวันต่อไปเนี่ยมีแดดร้อนมานะคะ มีแดดร้อนมามากๆอีกนะคะ มันจะทำอันตรายกับผักของเรา โดยผักของเรามันจะสลดได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรปรับสภาพไม่ทันนะคะ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดเป็นผักของเราก็จะเหี่ยวใบก็จะไหม้ได้ง่ายนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ประโยชน์ของพลาสติกมุงนะคะ ก็คือกันน้ำฝนกันน้ำค้างนะคะ ที่จะมาทำลายผักของเรานะคะ ส่วนสแลนนะคะจะช่วยในการ กันความร้อนนะคะ ลดความร้อนในโรงเรือนนะคะ แล้วก็ ทำให้โรงเรือนเราไม่อบอ้าวจนเกินไปนะคะ ก็คือ2อย่างนี้ก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะคะ วันนี้ก็ยุงเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปดูก่อนเพราะว่าตอนนี้มืดแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นกล้าของเราก่อนนะคะ นี่ก็เป็นต้นกล้าลักษณะของต้นกล้าอายุ4วันของเรานะคะ อย่าลืมกันแล้วกันนะคะ ว่านับอายุแบบไหนนะคะ ก็คือโบจะนับวันที่เราเอารับแสงเป็นวันแรกนะคะ ก็คือเป็นเช้าของวันเสาร์นั่นเองนะคะ ที่เรานับอายุ1วันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเย็นของวันอังคารแล้วนะคะ วันนี้ก็อายุ4วันแล้วนะคะ ที่เราได้เดินทางกันมาแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่เพาะนะคะ เพาะเลยตอนนี้นะคะ ยังทันเดี๋ยวโบจะรอ <laughs> เดี๋ยวโบจะรอนะคะ ตอนนี้ก็สังเกตว่าใบที่1กับใบที่2เนี่ยเริ่มใหญ่เริ่มบานออกแล้วนะคะ โบสังเกตว่า ใบที่3นะคะ กำลังจะเป็นยอดออกมาจากตรงนี้แล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ยังเลี้ยงน้ำเปล่าเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ได้ใส่เป็นน้ำปุ๋ยนะคะ เนี่ยตัวนี้เป็นฟิเลนะคะ โบเพิ่งเอาใส่นะคะ เพราะว่ามันว่าง โบก็เลยเพิ่งเอาใส่ ตัวนี้เป็น Red Oak นะคะ ที่เราเพาะกันครั้งแรกก็คือ mini cos กับ Red Oak นะคะ เนี่ย ช่วงหน้าฝน ช่วงหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ยถ้าให้คะแนนการปลูกผักเนี่ยโบให้คะแนนหน้า หนาวเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ ปลูกยังไงก็รอดปลูกยังไงก็โตปลูกยังไงก็สวยนะคะ ปลูกทิ้งๆขว้างๆก็สวยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ คะแนนหน้าร้อนเนี่ยค่ะโบให้มาอันดับรองนะคะ เพราะว่า เรายัง ควบคุมได้นะคะ ก็คือมีสแลนแล้วก็มีพลาสติกมุงเนี่ยลดความร้อนได้นะคะ แต่ว่า โบให้คะแนนสุดท้ายก็คือ ขี้เหร่เลยก็คือหน้าฝนนะคะ เพราะว่า เราควบคุมพวกสภาพอากาศความร้อนแสงแดดนะคะ หรือว่าน้ำฝนไม่ค่อยได้นะคะ บางทีก็ฝนแรง บางทีก็ฝนเบา บางทีฝนสาด บางทีฝนไม่สาดอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งหน้าฝนก็คือเป็นยากมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือยุงนะคะ ช่วงนี้เยอะมากๆเลยนะคะ พวกบ้านโบเนี่ยก็จะเป็น ป่าเยอะหน่อยนะคะ เป็นต้นหญ้านะคะ เพราะว่าสามีก็ปลูกไว้ให้วัวด้วยนะคะ แล้วก็มีต้นไม้อะไรต่างๆนานานะคะ ก็เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นกล่องว่างของเราแบบนี้นะคะ เวลาฝนตกลงมาเนี่ย มันก็จะ ค้างอยู่ข้างในนะคะทำให้ยุงมาไข่ใส่นะคะบางกรณีนะคะ จะเจอไรแดงหนอนแดงด้วยนะคะ อยู่ที่รากของผักสลัดของเรานะคะนั่นก็เกิดจากยุงจากไรพวกนี้นี่เองนะคะ ที่ทำ แบบนี้นะคะ ปัญหาแล้วก็ปัญหาหน้าฝนก็คือต้นยืดนะคะ เป็นราใบจุดด้วยนะคะหนอนนี่มาอีกแล้วนะคะ ก็คือปัญหาของเรานะคะ โอเค วันนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากมายนะคะ พามาอัปเดตแล้วก็ตอบคำถาม 1 2 3 ข้อแค่นั้นเองนะคะ เพื่อให้อัปเดตคุณผู้ชมว่าแต่ละวันเนี่ยโบดูแลโบทำต้นกล้ายังไงบ้างนะคะ คุณผู้ชมที่ยังไม่เคยทำอยากจะทำจริงๆ จะได้รู้ว่าเนี่ยฉันจะทำยังไงในแต่ละวันจะดูแลเขายังไงนะคะเนี่ยสมมติว่า น้ำลดแล้วคุณผู้ชมก็ต้องเอาน้ำเปล่าเติมนะคะ อย่าปล่อยให้หน้าฟองน้ำตรงนี้แห้งเป็นเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าจะ ทำให้ต้นกล้าของเราขาดน้ำได้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะแช่อยู่ในน้ำแบบนี้ แต่เราก็พยายามอย่าให้หน้าฟองน้ำแห้งก็แล้วกันนะคะ พยายามให้น้ำอยู่อย่างน้อยก็ปริ่มนะคะ ปริ่มอยู่กับ หน้าฟองน้ำอยู่ตลอดนะคะ ถ้านั้นมันลดก็ต้องเติม มันลดก็ต้องเติมอยู่แบบนี้นะคะ จนกว่าเราจะเปลี่ยนเป็นน้ำปุ๋ยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็พามาอัปเดตเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมกันแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ